ตอนนี้เราอยู่กันใน Dishonored ครับ กับ 9 เรื่องที่คุณควรรู้ก่อนเล่น Dishonored 2 ครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมทำออกมาประมาณ 2 เดือนก่อนที่ Dishonored 2 จะออก เพราะงั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจครับ ถ้าในอนาคตจะเห็นว่าผมทำคลิปชื่อคล้ายๆกัน แต่ว่าเป็นตอนที่ 2 ออกมานะครับ มาเริ่มต้นกันกับข้อที่ 1 ครับ เป็นการปูพื้นฐานสักเล็กน้อยครับสำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้เล่น Dishonored 1 มาก่อน แต่ว่าอยากจะเล่น Dishonored 2 และกลัวว่าจะไม่รู้เรื่องนะครับ Dishonored ครับชื่อของเกมนี้มีความหมายว่าถูกทำให้เสียเกียรตินะครับ เรื่องราวนี้ครับของ Dishonored ในภาคที่1เนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองที่มีชื่อว่าดันวอลครับ ตอนนั้นครับเมืองดันวอลเนี่ยถูกปกครองโดยราชินีเจสมินคอร์วินนะครับ แต่ว่าในช่วงต้นเกมครับราชินีนั้นก็ได้ถูกพวกกลุ่มนักฆ่านั้นลอบสังหารครับ ส่วนเจ้าหญิงเอมิลี่ก็ถูกลักพาตัวไป และตัวละครของเราครับมีชื่อว่าโคโวแอตโนครับเป็นองครักษ์ประจำตัวของราชินีครับก็ถูกป้ายความผิดทั้งหมดว่าเป็นคนฆ่าราชินี แล้วก็เป็นคนที่ลักพาตัวเจ้าหญิงออกไปด้วย ในช่วงเวลาที่โคโวนั้นถูกคุมขังอยู่ครับ โคโวนั้นก็ได้รับความช่วยเหลือจากกลุ่มต่อต้านและได้รับพลังจากสิ่งมีชีวิตลึกลับที่มีชื่อว่า Outsider ครับ สิ่งมีชีวิตนี้เป็นเหมือนกับเทพเจ้าทำให้โคโวนั้นมีพลังเหนือมนุษย์ครับ และในที่สุดโคโวก็สามารถตามไปช่วยเจ้าหญิงเอมิลี่ได้สำเร็จครับ แล้วก็สามารถกอบกู้ชื่อเสียงของตัวเองได้ และถึงแม้ว่าในเกม Dishonored นี้จะมีวิธีการเล่นหลายรูปแบบครับ มีฉากจบหลายแบบนะครับ แต่ว่าฉากจบในแบบที่เป็นเนื้อเรื่องจริงๆนะครับ น่าจะเป็นในแบบที่เอมิลี่นั้นรอดนะครับ เพราะว่าในภาคที่ 2 นั้นจะมีเนื้อเรื่องของเอมิลี่อยู่ด้วย ต่อมาครับในข้อที่2นะครับเรายังอยู่กันกับตัวละครที่มีชื่อว่าโคโวแอตโนหรือว่าตัวละครหลักในภาคที่1ครับ ซึ่งในภาคที่ 2 นี้ครับจะเป็น1ใน2ตัวละครที่เราสามารถเล่นได้ครับ เพราะงั้นครับเราจะมาดูประวัติของโคโวกันสักเล็กน้อยเพื่อจะได้ไม่งงว่าเขาเป็นใครนะครับโคโวนั้นเกิดในตระกูลที่มีฐานะค่อนข้างยากจนครับ แต่เขาก็สามารถขึ้นมาอยู่ในระดับสูงของกองทัพได้สำเร็จครับด้วยความสามารถในการต่อสู้ จนในที่สุดครับเขาได้กลายเป็นองครักษ์ประจำตัวราชินีจัสมินคอวินครับ โดยทั้งคู่นั้นได้แอบมีความสัมพันธ์กันแบบลับๆครับทำให้เกิดข่าวลือขึ้นในภาคที่1ครับว่าโคโวนั้นอาจจะเป็นพ่อที่แท้จริงของเจ้าหญิงเอมิลี่ด้วยก็เป็นได้นะครับ และในภาคที่ 2 นี้ครับก็ดูเหมือนว่าเอมิลี่นั้นจะเรียกโคโวว่าพ่อได้อย่างเต็มปากด้วยในตัวของ trailer นะครับ และตัวอย่าง gameplay ครับที่มีให้ดูก่อนที่เกมจะถูกปล่อยออกมาให้เล่นนั่นเอง ต่อมาครับในข้อที่3นะครับทำความรู้จักกับเจ้าหญิงเอมิลี่คอวินกันสักเล็กน้อยนะครับเอมิลี่คอวินครับเป็นลูกสาวที่ถูกต้องของราชินีเจสมินคอวินที่เสียชีวิตไปนะครับใน Dishonored ภาคที่ 2 นี้เธอจะขึ้นมาเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ต่อจากแม่ของเธอครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอจะอายุประมาณ 25 ปีครับก็คือในตอนภาคที่ 1 นั้นอายุ 10 ปี ในภาคที่ 2 นั้นอายุ 25 ปี ก็คือห่างกัน 15 ปีได้นะครับ โดยที่จะมีโคโบแอทโนครับตัวละครจากภาคที่1นะครับเป็นผู้คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำครับ ในภาคที่ 2 นี้เธอเป็นหนึ่งในตัวละครที่เราสามารถเลือกเล่นได้ครับ โดยเธอได้กลายเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับพลังจาก Outsider เช่นกัน เหมือนโคโวเลยนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นครับพลังที่เธอใช้นั้นมีความแตกต่างจากของโคโวเป็นอย่างมากครับ เพราะงั้นอรรถรสในการเล่นนั้นก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเช่นกัน ในข้อที่ 4 ครับเราจะมาย้อนรอยกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนที่จะเป็น Dishonored ภาคที่1นะครับหลายพันปีก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ใน Dishonored ภาคที่1ครับพื้นที่ที่เราเห็นว่าเป็นเมืองดันวอลหรือว่า เมืองหลักที่เราเล่นใน Dishonored ภาคที่1นะครับเคยเป็นเมืองโบราณมาก่อนครับแล้วก็มีความรุ่งเรืองเป็นอย่างมากครับแต่แล้ววันหนึ่งครับเมืองนั้นก็หายไปอย่างไม่ทราบสาเหตุครับและไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้ด้วยนะครับแต่สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่นั้นแสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นบูชาเทพเจ้าครับที่มีชื่อหรือว่าที่พวกเขาเรียกกันนะครับว่า Outsider โดยสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะบูชานั้นมักจะทำจากกระดูกของปลาวาฬเสมอครับในปัจจุบันครับการบูชา Outsider นั้นถือว่าเป็นการกระทำนอกรีตครับแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีบางคนที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษจาก Outsider และได้รับพลังเหนือธรรมชาติจากเขา Outsider นั้นไม่เคยฝักใฝ่ฝ่ายใดเป็นพิเศษนะครับคนที่ได้รับพลังจากเขานั้นจึงมีหลายแบบครับตั้งแต่เด็กน้อยตัวเล็กๆครับไปจนถึงเจ้าหญิงในราชวงศ์ที่สูงส่งหรือแม้แต่หัวหน้าองค์กรมือสังหารใน DLC ของ Dishonored ภาคที่1นะครับ Outsider ได้บอกเอาไว้ว่าบนโลกนั้นมีคนที่ได้รับพลังจากเขาอยู่ 8 คนนะครับแต่ถึงตอนนี้ที่เรารู้ว่าได้รับพลังไปนะครับมีอยู่เพียง 7 รายชื่อเท่านั้นครับและคนสุดท้ายที่ได้รับพลังไปและเรารู้จักเขานั่นก็คือเอมิลี่คอลวินส์เจ้าหญิงของตระกูลคอลวินส์ครับที่เราจะสามารถเล่นได้ในภาคที่ 2 นี่แหละ ทีนี้ครับในข้อที่ 5 เรายังสืบเนื่องกันจากข้อมูลของข้อที่แล้วนะครับก็คือย้อนกลับไป 4,000 ปีก่อน Dishonored ภาคที่ 1 ครับสิ่งมีชีวิตหรือคนที่เราเรียกกันว่า Outsider ในตอนนั้นเป็นเพียงเด็กกำพร้าอายุ 15 ปีครับและด้วยความที่ว่าเขาไร้ทางสู้นะครับเขาจึงได้ถูกพวกลัทธิประหลาดกลุ่มหนึ่งครับจับมาอาบน้ำแต่งตัวอย่างดีและทำพิธีกรรมครับผลของพิธีกรรมนั้นทำให้เขากลายเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่เรียกว่า The Void นะครับซึ่งเราจะเห็นในเกมนะครับเป็นเหมือน เมืองที่พังๆแล้วก็ลอยๆอยู่ดูไม่เหมือนโลกมนุษย์นะครับพอเด็กคนนั้นได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกันกับ The Void แล้วครับเขาก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ต่างจากเทพเจ้านั่นเอง ข้อที่ 6 ครับสำหรับใครก็ตามที่เป็นแฟนเกม Dishonored ภาคที่ 1 ครับน่าจะรู้จักชื่อนี้เป็นอย่างดีครับนั่นก็คือชื่อของ Delilah Copperspoon นะครับเธอเป็นหัวหน้าของกลุ่มแม่มด Brigmore นะครับและเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับพลังจาก Outsider ด้วยนะครับเป็นตัวร้ายจาก DLC ในภาคที่ 1 ครับทั้ง Knight of Dunwall นะครับแล้วก็ Brigmore Witch นะครับ แม่มดคนนี้เคยคิดที่จะย้ายวิญญาณของตัวเองไปอยู่ในร่างของเอมิลี่ครับเพราะเธอรู้ว่าเอมิลี่นั้นกำลังจะได้ครองบัลลังก์ครับเธอก็จะสวมรอยเป็นเอมิลี่แล้วก็ครองบัลลังก์แทนนั่นเองนะครับแต่กลับถูกดาวครับหัวหน้าของกลุ่มมือสังหารนั้นขัดขวางเอาไว้ได้ ในภาคที่ 2 ครับเธอถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งครับจากปากของโคโวเอเทอร์โนนะครับแต่ไม่ใช่ในชื่อของเดไลล่าคอปเปอร์สปูนแต่ว่าเป็นเดไลล่าคอลวินนะครับเป็นไปได้ว่าในภาคที่ 2 นี้เธออาจจะกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งในฐานะ หนึ่งในเชื้อพระวงศ์ที่ถูกต้องของราชินีเจสมินคอลวินครับแม่ของเอมิลี่ที่เสียชีวิตไปและกลับมาในฐานะของตัวร้ายในภาคที่ 2 ครับแต่ว่าใน DLC ของภาคที่ 1 เนี่ยฉากจบของเนื้อเรื่องเดไลล่าครับก็คือเธอนั้นถูกขังเอาไว้ในรูปภาพครับโดยฝีมือของดาวนั่นเองนะครับต้องรอดูกันครับว่าในภาคที่ 2 นี้จะมีการบอกไหมว่าเธอสามารถออกมาจากรูปภาพนั้นได้ยังไง ในข้อที่ 7 นี้เราจะมาพูดถึงเมืองที่เราจะต้องเข้าไปเดินเล่นกันใน Dishonored ทั้งภาคที่ 1 และภาคที่ 2 ครับ โดยใน Dishonored ภาคที่ 1 เหตุการณ์ส่วนใหญ่นั้นเกิดขึ้นที่เมืองดันวอลครับ ซึ่งเป็นเมืองที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการประมงนะครับทำให้แหล่งพลังงานหลักของพวกเขานั้นมาจากน้ำมันปลาวาฬเป็นหลักนะครับ โดยเมืองดันวอลนั้นเป็นเหมือนเมืองหลวงของหมู่เกาะในเนื้อเรื่องนี้นะครับ ส่วนในภาคที่ 2 ครับ เนื้อเรื่องหลักนั้นจะเกิดขึ้นที่เมืองที่มีชื่อว่าคานากาครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 15 ปีหลังจากเหตุการณ์ของ Dishonored ภาคที่ 1 จบครับ โดยเมืองคานากานี้ไม่ใช่เมืองหลวงนะครับ เป็นเพียงเมืองเล็กๆ เท่านั้นเองนะครับ และถึงแม้ว่าในตัวเกมครับ เราจะเห็นว่าเมืองคานากานั้นมีการใช้พลังงานจากน้ำมันปลาวาฬอยู่บ้างครับ แต่ด้วยความที่ว่าเมืองคานากานั้นเป็นพื้นที่ที่มีลมแรงมากนะครับทำให้ที่นี่เนี่ยนิยมที่จะใช้พลังงานลมมากกว่าครับ เพราะฉะนั้นครับในภาคที่ 2 ของเมืองคานากานี้เราจะเห็นว่ามีเทคโนโลยีที่ดูคล้ายกับภาคที่ 1 อยู่เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าแหล่งพลังงานหลักนั้นจะมาจากกังหันลมที่ตั้งอยู่ข้างบนครับนอกจากนั้นครับในตัวเกมยังมีระบบที่เพิ่มเข้ามาครับก็คือมีการ random ครับว่าพายุลมนะครับพายุฝุ่นเนี่ยจะเข้ามาเมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีพายุฝุ่นเกิดขึ้นครับศัตรูจะมองเห็นเรายากขึ้นในขณะเดียวกันเราก็จะมองเห็นสภาพรอบๆยากขึ้นเช่นกัน ข้อที่ 8 ครับ เรามาดูในส่วนของผู้พัฒนาเกมนี้กันบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงผลงานของ Arkane Studio ครับ พวกเขานั้นได้ฝากผลงานที่มีชื่อเสียงอยู่มากมายครับ ทั้ง Call of Duty World at War นะครับ แล้วก็ BioShock 2 นะครับ นอกจากนี้ครับ Harry Smith ผู้ที่เป็นคนพัฒนานะครับเกม Deus Ex ที่โด่งดังนะครับของค่าย Squaresoft นั้น ก็ได้มารับหน้าที่เป็น Co-Creative ครับใน Dishonored ด้วยนะครับ รวมถึง Victor Antonov นะครับผู้ออกแบบ City 17 ครับในเกม Half-Life 2 นั้น ก็มารับหน้าที่ออกแบบเกมนี้ด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากนี้ครับพวกเขายังมี Publisher ที่มีชื่อเสียงอย่าง Bethesda ผู้ฝากผลงานระดับเทพครับ ยกตัวอย่างเช่น Elder Scrolls Series นะครับซึ่งรวมไปถึง Elder Scrolls Skyrim ที่ได้รางวัล Game of the Year นะครับรวมถึง Fallout 3 ที่ได้รางวัลเช่นกันนะครับและรวมไปถึง Dishonored ภาคที่ 1 ครับที่ได้รับรางวัลมาแล้วอย่างมากมาย และสุดท้ายในข้อที่ 9 ครับสำหรับใครก็ตามที่ยังลังเลอยู่ครับว่าเกมนี้ควรจะซื้อดีหรือเปล่านะครับมาย้อนอดีตกันอีกนิดนึงครับ Dishonored ภาคที่ 1 ครับได้รับความสนใจอย่างมากครับตั้งแต่เกมยังไม่ได้วางจำหน่ายด้วยซ้ำนะครับโดยเกม Dishonored ภาคที่ 1 นี้มียอด Pre-order ใน Steam ครับสูงที่สุดเป็นอันดับที่ 3 และมียอดขายถล่มทลายทันทีที่วางจำหน่ายครับในวันที่ 9 ตุลาคมปี 2012 โดยพวกเขานั้นมียอดขายอันดับที่ 4 ครับของ North America และอันดับที่ 3 ที่ United Kingdom หลังจากนั้นในเดือนพฤศจิกายนครับ Steam นั้นได้จัดเทศกาลลดราคาครั้งใหญ่ครับทำให้ Dishonored นั้นได้ขึ้นอันดับเกมขายดีของเทศกาลนั้นด้วยครับตั้งแต่วันที่ 3 เลยของเทศกาลนะครับ ในช่วงสิ้นปีของปี 2012 ครับ Dishonored นั้นได้รับเสียงชมเชยอย่างมากมายครับ จากหลาย ๆ สำนักว่า Dishonored นั้นเป็นหนึ่งใน Top 10 เกมที่ดีที่สุดของปีครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้รับรางวัลอีกมากมายครับ รวมถึงรางวัล Game of the Year จาก PlayStation Official Magazine ด้วยนะครับ ในปัจจุบันครับถึงแม้ว่าจะผ่านมาหลายปีแล้วครับ มีเกมใหม่ๆถูกสร้างขึ้นมามากมายในช่วงเวลานั้นครับ แต่ Dishonored ก็ยังคงติดรางวัล Top 100 ครับ หรือว่า Top 100 นั่นเองนะครับ โดยได้คะแนนรีวิวครับ สูงสุดเป็นอันดับที่ 89 ในเครื่อง PlayStation 3 นะครับ อันดับที่ 88 จาก Xbox 360 ครับ และอันดับที่ 91 สำหรับเวอร์ชัน PC นั่นเอง เพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครที่ยังลังเลอยู่ว่าเกมนี้จะดีจริงหรือเปล่า บอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งในเกมที่น่าจับตามองที่สุดในช่วงเวลานี้ครับ ครบแล้วนะครับสำหรับ 9 เรื่องที่คุณควรรู้ก่อนเล่น Dishonored 2 นะครับหวังว่าจะถูกใจกันนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในเกมที่ฟันธงได้เลยว่าต้องดีแน่ๆนะครับ มีการตั้งตารออย่างมากมายเหมือนตอนภาคที่ 1 เลยนะครับ สุดท้ายครับฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store ครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วย ส่วนใครก็ตาม ที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติม หรืออยากจะเพิ่มเติมอะไรให้ผมรู้ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ กลับมาแน่นอนครับทุกคอมเมนต์เลย แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ